มาครับ test รถหน่อยนะฮะจากจันทบุรีนะฮะ เบิกรีโมทใหม่นะครับ พร้อมแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เล่นแบตก้อนเดียวนะฮะ ไปก่อนนะ ลอง test ดูมา ตั้งกล้องแป๊บ อันนี้เราจะกดกันแบบยาวๆนะครับ สี่เซลล์ กลับบ้านได้ วิ่งตรงนะ รีโมทอยู่ที่ศูนย์นะ ทิมศูนย์ทุกอย่าง ด้านในนะฮะ speed หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ นะฮะ อาร์ ที อาร์ นะ เป็นลาวานะครับ รถไม่ได้พังนะครับ แต่รถชนมานะครับ ทุกอย่างลิงก์หลุดหายหมดนะ แล้วก็สายไฟขาดนะครับ สายไฟ speed ขาด สายไฟ servo เนี่ยเกือบขาดนะครับ ต่อให้ใหม่แล้วนะครับ โอเค กลับบ้านได้ครับผม รีโมทจะอยู่ที่ศูนย์นะฮะ เห็นไหมโอเคครับ เป็นเฟืองพลาสติกเดิมอยู่นะครับ ผมวิ่งแบบเงียบๆ โอเคครับ กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณมากครับ